สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการปักดอกไฮเดรนเยียนะคะ บนฝากระเป๋าของเรานะคะ ตกแต่งแบบใหม่ๆกันบ้างนะคะ นี่หลังจากที่เราทำลายตัวกระเป๋า แล้วก็ใส่ระบายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งฝากระเป๋ากัน สำหรับใครที่ อยากลองตกแต่งแบบนี้ดูนะคะ จะแนะนำว่าฝากระเป๋าไม่ควรจะทำลวดลายอื่นนะคะ ให้เป็นสีพื้นๆไปเลย เพื่อที่ว่าเวลาเราทำลายดอกไม้หรือลายอะไรลงไปเนี่ย มันจะได้โชว์ดอกไม้เรานะคะ อันนี้คือเรียกดอกไฮเดรนเยียค่ะนะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เตรียมเข็มกับด้ายมานะคะ อันนี้เราทำไว้บ้างเป็นบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็จะปักแบบนี้นะคะ ให้เป็นวงกลม ปักปมทำยังไงใช่ไหม วิธีการทำปมนะคะ ก็แทงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ปลายเข็มนะคะ ขมวดสอง สอง สองรอบ แล้วก็แทงเข็มลงไปค่ะ เขาเรียกปมแบบนี้ว่าปมฝรั่งเศสนะคะ ปมฝรั่งเศส นี่ก็จะได้หนึ่งปมนะคะ อ้อปมนี้ไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลอง มันก็จะเป็นสวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรนะคะ ดึงยากนิดนึงอึบอึบเดี๋ยวขอจับให้มันถนัด แล้วก็ใช้ปลายเข็มนะคะ เมื่อมีกล้องมันก็ไม่ถนัด อ่าได้ละ สองรอบนะคะ แล้วก็แทงลงค่ะได้อีกหนึ่งปมนะคะ อันนี้เราจะสลับสีชมพูนะคะ ขมวดสองรอบนะคะ แล้วก็แทงลงไป นี่ค่ะ เมื่อเราทำสีม่วงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเสริมสีชมพูกัน เพื่อที่ว่าดอกมันจะได้เป็น มีมิติ สลับสีนะคะ ดอกไฮเดรนเยีย อ่า แทงเข็มขึ้นมานะคะ อ่า พันปลายเข็มสองรอบ แล้วก็ แทงลงไป ดึงยากนิดนึง โอ้ย ตะกุกตะกักค่ะ เอาหาย เอาใหม่ <laughs> หาย เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ผิดพลาดกันได้ เอาใหม่ก็ได้ ขึ้นใหม่เลยค่ะ พันปลายเข็ม สองรอบ อืม โถทั้ง กองก็จะพัง อ่า ได้แล้ว ทำแบบนี้ไปตรง ช่องว่างที่เราเว้นไว้นะคะ ในหลุมของสีม่วง นี่ นะคะ ทำไปอีก ปลายเข็มนะคะ สองรอบ มันจะช้าตรงที่ เราจะดึงเข็มไม่ได้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ผ่านปลายเข็มสองรอบ หาจุดแทงลงที่มันจะ แทงง่ายๆ ถ้าเราแทงไปโดนอ่า ปมก็จะดึงยากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบมัน เนี่ยค่ะ อ้าว ลืมเบิงผลงาน ลืมเบิงกล้องขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษ ปลาย สองรอบ โอ้ย แทงยากด้วยค่ะ ปมนี้ไม่สวยเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราทำทำอีกปมทับไป ไม่สวยไม่เป็นไรแก้ได้นะคะ นี่ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียนะคะ เดี๋ยวเราทำใบอีก ดอกไฮเดรนเยียเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำดอกลาเวนเดอร์ด้วยนะคะ ดอกลาเวนเดอร์หนึ่ง หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรามาทำก้านของดอกลาเวนเดอร์ดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ช่อดอกไฮเดรนเยีย แถมดอกลาเวนเดอร์ไปหนึ่งดอก คลิปดอกลาเวนเดอร์ลงไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว ถ้าใครสนใจอยากลองทำตามทำได้เลยนะคะ นี่ กระเป๋ายังไม่เรียบร้อยค่ะ รีบมาแต่งฝาก่อนเลย เดี๋ยวเราแต่งเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมเอ่ย ดอกไฮเดรนเยียนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งฝั่งนู้นอีก จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ